วันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักนะครับกับหินมงคล เสริมพลัง สร้อยข้อมือหินของเราเนี่ยที่เตรียมอยู่ทุกเม็ดนะครับผ่านขั้นตอนการล้างสลายพลังด้านลบอย่างถูกวิธี จากที่เห็นนะครับขั้นตอนแรกเลยก็คือนำผ่านน้ำล้างด้วยน้ำก๊อกครับล้างด้วยน้ำสะอาดแล้วนำมาแช่น้ำมนต์หนึ่งคืน หลังจากนั้นเราก็จะหยิบขึ้นมาแล้วผึ่งลมเอาไว้แห้งโดยธรรมชาตินะครับส่วนชุดหินที่แห้งแล้วเนี่ยเราจะเข้าสู่กระบวนการขั้นตอนที่สองในการสลายพลังด้านลบนั่นก็คือ นำไปอบควันกำยาน เราก็จะจุดกำยานนะครับแล้วอบลงไปในหม้อหรือขันน้ำมนต์ที่เห็นอยู่ เพื่อสลายพลังงานด้านลบและขั้นตอนสุดท้ายก็คือ นำหินทุกเม็ดนะครับมาผ่าน คลื่นเสียง ในขันทิเบตโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะประจุพลังงานด้านบวกเข้าไปในหินเพราะหินแต่ละก้อนเนี่ยแต่ละเม็ดกว่าที่จะมาถึงมือเราเนี่ยนะครับผ่านมือผ่านการสัมผัสจากผู้คนมามากมายเพราะฉะนั้นเขาจะมีพลังงานไม่บริสุทธิ์ที่ติดมาอย่างแน่นอนจึงมีการล้างสลายพลังอย่างถูกวิธีก่อนรับรองได้เลยว่าหินแต่ละเม็ด หินแต่ละเส้นที่ได้ไปจากอาจารย์ เป็นหินที่มีพลังงานด้านบวกทุกเม็ดอย่างแน่นอนพลังเต็มเปี่ยมสร้อยข้อมือหินมงคลนะครับจะประกอบไปด้วยปีเสีย ผ่านการประจุพลังงานก็คือเปิดดวงตาให้เขาเขาเรียกว่าเปิดเนตรใส่หัวใจนะครับประจุพลังงานเพื่อให้เขาแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาปีเสียนี้ไม่ต้องบูชานะครับเขาจะอยู่กับเราเปรียบเสมือนกับมีพลังงานด้านบวกคอยปกปักรักษาคุ้มครองและดึงดูดสิ่งดีๆนะครับเข้ามาหาตัวเราอย่างต่อเนื่อง ปีเสียอาจารย์เลือกเป็นลักษณะของ ลูกมังกรนะครับลูกมังกรไม่ดุ เป็นกันเองนะครับเชื่อฟังง่ายเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับ คนที่รับสร้อยข้อมือไปเนี่ยนะครับอาจารย์จะใส่ถุงอย่างนี้ไปให้ทุกใบทุกถุงผ่านการประจุพลังงานเรียบร้อย ตัวอักษรจีนตรงนี้นะครับอ่านว่าฮก แปลว่า โชคดี ส่วนตัวอักษรภาษาจีนด้านหลังนี้อ่านว่า เป่งอานนะครับในจีนแต้จิ๋วอาจารย์จะอ่านว่าเป่งอานเป่งอานแปลว่าปลอดภัย แล้ววิธีการใช้ถุงนี่นะครับเสริมฮวงจุ้ย เอาไปแขวนไว้ใกล้กับประตูบ้านหรือแขวนไว้กับประตูบ้านด้านในก็ได้นะครับบ้านนั้นก็จะปลอดภัยและดึงดูดโชคเข้ามานี่คือของที่จะให้เอาไว้ สำหรับท่านที่บูชาสร้อยมงคลนะครับสร้อยหินมงคลก็จะได้รับสิ่งเหล่านี้ไปด้วยนะครับ